ทำไมชีวิตถึงเจอแต่เรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่สามารถหลุดจากลูปที่เลวร้ายได้สักทีนะคะ เป็นเพราะอะไรนะ แล้วทำไมนะคะ ไม่สามารถที่จะเป็นได้ดั่งใจฝัน ไม่สามารถบรรลุความสำเร็จนะ ทำไมถึงใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผลนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ ผมค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้นะผมจะมาในหัวข้อของการใช้กฎแรงดึงดูดนะ ทำไมนะคะถึงการทำ affirmation ต่างๆนะ หรือทำไมคนหลายคนนะคะใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผลนะ สิ่งที่มันไม่ได้ผลเนี่ยเพราะว่าคุณนั้นเนี่ยไม่สามารถลบล้างข้อมูลความเชื่อภายในของคุณออกไปได้หมดนะคะ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกรวมทั้งสมองของคุณนั้นเนี่ยมันยังมีสารตกค้างนะ และอะไรคือสารตกค้างนะคะ ที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จที่คุณตั้งเอาไว้หรือว่าคุณวางเอาไว้นะคะสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะติดอยู่นะคะ และไม่สามารถที่จะปลดล็อกมันไปได้นะ สิ่งนั้นเนี่ยก็คือความคิดของคุณนั่นเองค่ะ คุณรู้หรือไม่คะว่าในงานวิจัยของดรโจดิสเพนซาเนี่ยระบุเอาไว้นะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยสมองของคนเรานะคะ มีความคิด หกสิบ ถึง เจ็ดหมื่น ความคิดที่แล่นอยู่ในหัวสมองของคนเนี่ยต่อวันแล้วคุณคิดดูสิแบบ ขนาดแม้แต่กระทั่งคุณตื่นขึ้นมาปุ๊บคุณก็จะมีความคิดออกมาแล้วใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือบางคนที่ยิ่งแย่ไปกว่านั้นนะคะก็คือว่าคิดวิตกกังวลนะหลายๆคนนะคะยิ่งช่วงนี้นะโควิด สิบเก้า นะหลายๆคนอาจจะกังวลมากๆทั้งเศรษฐกิจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือแม้กระทั่งเหมือนแบบว่าเรื่องความสัมพันธ์นะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนั้นเนี่ยคิดวิตกกังวลนะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ความคิดของคุณมันส่งออกไปยังจักรวาลใช่ไหมผมบอกแล้วว่าทุกๆความคิดทุกๆการกระทำและทุกๆคำพูดนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นแหล่งพลังงานของที่จักรวาลนั้นเนี่ยรวบรวมเอาไว้และคุณยิ่งส่งขึ้นพลังความคิดเรื่องไหนซ้ำๆซ้ำๆใช่ป่ะยิ่งคุณโฟกัสสิ่งนั้นมันก็ยิ่งขยาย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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะมันไม่ผิดเลยที่คุณนั้นเนี่ยไม่สามารถออกจากกรอบความเป็นอยู่ณปัจจุบันของคุณและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปได้นะเนี่ยนะเป็นคีย์ที่แบบว่าหลายๆคนนะคะติดอยู่นะและอยากรู้ไหมคะว่าการที่เรานั้นจะหลุดออกจากกรอบความคิดทุกอย่างที่มันบล็อกคุณเอาไว้ไปสู่ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรนะคะ สิ่งนี้เนี่ยปุ่มพูดเสมอว่าให้ทำ affirmation หรือการที่สวมว่าเรานั้นเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้วก็คือการสร้าง vortex ของเราในตอนเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บและตอนก่อนนอน คนเราเนี่ยนะคะจะคิดฟุ้งซ่านตอนไหนตอนก่อนนอนใช่ป่ะว่าเอ้ยตายแล้วเนี่ยวันนี้ฉันเจอเรื่องแย่ๆมาเอามาคิดทบทวนนะคะไม่ใช่แค่เรื่องวันนี้บางคนย้อนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบางคนไปเดือนที่แล้วบางคนไปปีที่แล้วหนักสุดคือไปเรื่องสิบปีที่แล้วยังย้อนเอามาคิดณปัจจุบันอยู่เลยอะ่ะแล้วคุณคิดดูสิความทุกข์เหล่านั้นนะคุณจะหลุดออกไปได้ยังไงใช่ปะในเมื่อความคิดและสิ่งที่มันทำให้คุณนั้นเนี่ยไม่สามารถหลุดออกจากความเป็นอยู่ณปัจจุบันก็คือความคิดของคุณใช่ไหมคนเราเนี่ยมักจะวิตกกังวลนะคะมีเรื่องที่ทำให้เครียดหรือทำให้ทุกข์เนี่ยคนจะมีเวลาว่างอยู่กับตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยก็คือก่อนนอนใช่ป่ะบางคนนะนอนเอามือก่ายหน้าผากแบบเนี้ยโอ้โหชีวิตตายแล้ววันนี้โอ้ไปเจอเรื่องแย่ๆมาก็เอาเก็บมาคุ้นคิดเอามาร้องห่มร้องไห้นะคะเสียใจนอนกอดหมอนน้ำตานองแบบทำไมชีวิตฉันมันแย่อย่างนี้ทำไมฉันต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้ไปอย่างงู้นทำไมทุกอย่างไม่เห็นได้ดั่งใจฉันสักทีเนี่ยยิ่งคุณยิ่งคุณบ่นนะเอาง่ายๆยิ่งคุณพร่ำพรรณนาถึงมันใส่ความรู้สึกเศร้าเสียใจดีไปอยู่กับความรู้สึกนั้นนะมันก็ยิ่งขยายขึ้นน่ะมันไม่แปลกที่คุณจะเจอเรื่องเดิมๆแย่ๆซ้ำๆหรือทำให้ชีวิตคุณไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะสิ่งนี้เนี่ยหลายๆคนเป็นนะผมอยากที่จะให้ทุกคนนะคะระมัดระวังความคิดของตัวเองไว้ให้มากนะอย่างที่ผมบอกคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นขยายคุณทุกคนนั้นเนี่ยร้อยละเก้าสิบอะโฟกัสพลังงานด้านลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดของคุณไอ้ เจ็ดหมื่น ความคิดอะ เก้าสิบ เป็นเรื่องลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะถึงเป็นเรื่องที่คุณแบบรู้สึกดี happy มีความสุขหรือสร้างในสิ่งที่คุณรู้สึก happy กับชีวิตนะหรือสร้าง vortex เนี่ยบางคนนะคะวันทั้งวันไม่มีความสุขเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ปุ่มไม่อยากให้ทุกคนนะคะอยู่ในคลื่นสภาวะลบเลยนะ คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณนั้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในคลื่นสภาวะลบเนี่ยมันทำให้คุณนั้นดึงดูดแต่สิ่งแย่ๆนะคะเข้ามาหาคุณนะคุณคิดเรื่องอะไรนะคิดความขาดแคลนนะคุณก็จะได้ความขาดแคลนคิดเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์นะทำไมไม่มีคนรักฉันเลยคุณก็จะยิ่งได้เพราะว่าคุณเนี่ยไม่เคยเติมเต็มพลังงานด้านบวกลงไปในความคิดของคุณนะคะและสิ่งที่ร้ายแรงไปกว่านั้นก็คือคุณรู้หรือไม่ว่าการที่คุณนั้นยิ่งใส่พลังงานด้านลบลงไปเท่าไหร่นะคะ ความคิดของคุณสมองของคุณและจิตใต้สำนึกของคุณนั้นเนี่ยมันจะนำพาสิ่งต่างๆให้คุณนั้นเนี่ยพบเจอกับเรื่องแย่ๆมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นนะคะเพราะว่าความคิดของเรานะและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดของคุณนะคุณเชื่อไหมว่าสมมุติวันนี้เป็นวันใหม่คุณเชื่อไหมว่าวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดอ่ะคือความคิดที่คล้ายกับเมื่อวานนี้และประสบการณ์เดิมๆที่ผ่านมาในอดีตของคุณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะคิดดูสิว่าถ้าหากใครนะที่กำลังทุกข์ใจไม่ว่าเรื่องงานคุณก็จะเก็บมาคิดต่อใช่ป่ะมันไม่สามารถเอาออกจากหัวได้เลยค่ะมันคิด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 อยู่แต่อย่างนั้นนะคะและในเมื่อความคิดของคุณน่ะ คุณก็ใช้ความคิดเดิม มาสร้างใหม่มาสร้างความคิดใหม่ในวันนี้และคุณก็เลือก choice หรือการตัดสินใจเลือกเนี่ยมันก็กลายเป็นทางเลือกเดิมเมื่อพอมันเกิดทางเลือกเดิมเสร็จปุ๊บคุณก็จะมีพฤติกรรมที่ตอบสนองกับทางเลือกที่คุณเลือกแบบเดิมในเมื่อคุณมีพฤติกรรมตอบสนองกับทางเลือกแบบเดิมแล้วมันก็จะนำพาประสบการณ์เดิมๆมาเจอกับคุณและเมื่อประสบการณ์เดิมๆมาเจอกับคุณลงล็อกโป๊ะแชะ เศร้าทุกข์เสียใจหดหู่สิ้นหวังอารมณ์มาแล้วจ้าพรั่งพรูมันเลยมีแต่อารมณ์แบบแย่ๆทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไมฉันไม่มีความสุขเลยทำไมฉันต้องมาอยู่กับคนแบบนี้ทำไมทำไมทำไมมันจะเกิดแต่ความรู้สึกพอความรู้สึก ย้อนกลับไปอีก สมองก็จดจำจิตใต้สำนึกก็จดจำว่าอ๋อ pattern นี้คุณเข้าใจยังว่าทำไมคุณไม่สามารถหลุดออกจาก loop หรือ pattern ที่คุณเจอได้เลยในชีวิตประจำวันเพราะความคิดส่งผลไปถึงทางเลือกทางเลือกก็ส่งผลไปถึงพฤติกรรมพฤติกรรมมันก็ส่งผลไปยังประสบการณ์และประสบการณ์ก็นำพาอารมณ์เดิมๆคืออารมณ์หมดสิ้นแล้วทุกสิ่งหมดหวังสิ้นหวังทุกข์ใจเศร้าใจเพ้อพรรณนาต่างๆเนี่ยเห็นไหมมันแค่เปลี่ยนตัวละครมันแค่เปลี่ยนเอ่อ location เหมือนคุณเซตฉากใหม่นะคุณก็ได้พระเอกคนใหม่มาคุณได้ตัวร้ายคนใหม่มานะแต่คุณยังเล่นบทเดิมโอเคป่ะคุณก็เลือกเอานะว่าคุณจะเล่นบทไหนนะก็เหมือนคุณเล่นฉากละครซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยแหละมันเป็นตัวบล็อกนะคะว่าทำไมคุณไม่สามารถนะคะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณอยากได้ให้มันได้เพราะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่คุณนะเนี่ย เล่นบทเดิมนะ และไอความอยากอะไอความอยากแบบเป็นความอยากอะเออฉันอยากมีความสุขนะเออฉันอยากรวยนะฉันอยากที่จะเออเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือเอ้ยฉันอยากเป็นคนสวยฉันอยากเป็นคนผอมอะเฮ้ยฉันอยากเป็นคนดูดีเอ้ยฉันอยากเป็นคนสุขภาพดีมันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าอะไรชนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะนะคะไม่ต้องสงสัยเลยนะคะยังไง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ชนะแน่นอนนะเนี่ยแหละถึงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะ <laughs> ในเมื่อคุณไม่ได้ไปต่อแล้วแล้ววันนี้คุณรู้แล้วนะว่าทำไมนะสาเหตุเลยที่คุณนั้นนะไปต่อไม่ได้นะคะคืออะไรผมถึงบอกนะคะว่าให้ระวังความคิดการกระทำและความรู้สึกของคุณเอาไว้ให้มากเพราะสิ่งนี้มันกำลัง create future ของคุณถ้าหากว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคตคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงณปัจจุบันของคุณให้ดีนะคะคุณจะต้องใช้จิตใต้สำนึกของคุณเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าคนไหนที่รับชมอยู่นะอายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปแล้วนะคะ ผมเป็นกำลังใจให้เพราะมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยากเอาจริงๆนะผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะกว่าผมจะมาถึงจุดนี้นะผมใช้เวลามากๆนะคะในการสร้าง vortex ของตัวเองขึ้นมานะที่จะ create โลกภายในให้เปลี่ยน environment ทั้งหมดไปอยู่ในคลื่นพลังบวกคลื่น high vibration นะคลื่นของความมั่งคั่งคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์คลื่นแห่งความสุขภาพดีมีความสุขนะคะแล้วก็ทุกอย่างนะมันก็ได้อย่างนั้นแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าเหมือนคุณน่ะมีน้ำเสียอยู่นะอยู่ในเอ่อโหลหนึ่งใบใช่ปะเป็นน้ำเสียแบบดำปิดปีเลยอะแล้วคุณคิดดูดิเมื่อคุณเติมน้ำสะอาดลงไปอะคุณจะต้องเติมน้ำสะอาดสมมติเติมวันละหยดก็พอนะคุณจะต้องใช้เวลา ขนาดไหนในการที่จะเติมน้ำสะอาดเพื่อให้โหลของคุณเนี่ยกลายเป็นน้ำที่ใสสะอาดกว่าคุณจะแทนที่พลังงานด้านบวกลงไปในพลังงานด้านลบซึ่งเป็นประสบการณ์เดิมของคุณน่ะซึ่งมันอยู่ในจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกและสมองของคุณนั้นเนี่ย มันจดจำแพทเทิร์นนี้ไปแล้ว กว่าคุณจะเติมน้ำสะอาดลงไปให้เต็มอ่ะมันใช้เวลาถูกไหมเหมือนกันค่ะจิตของเรานะมันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะและถ้าใครอยากเติมน้ำสะอาดรวดเร็วมันก็มีวิธีลัดมันไม่ใช่ว่าไม่มีทุกอย่างมีวิธีลัดมีคีย์ลัดหมดนะคะอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันในคอร์สออนไลน์นะว่าคีย์ลัดในการที่เทน้ำสกปรกออกไปและใส่น้ำสะอาดลงไปทันทีเนี่ยทำอย่างไรนะคะวันนี้เนี่ยผมมาให้เคล็ดลับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะ มันเหมือนเป็นกราฟอะกว่าคุณจะค่อยๆไต่กราฟเนี่ย มันเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเลยอะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาใช่ไหม แต่เมื่อพวกคุณอยู่ในจุดที่มัน stable แล้วอะโอ้โห หลังจากนั้นกราฟมันก็พุ่ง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 มันก็ปรับไปฉิวเลยใช่ปะแต่แรกๆนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ความอดทนความพยายามนะคะ ปุ๋มเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่กำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วไม่ได้ผลนะคะ ถ้าคุณเจอคลิปนี้นะ ปุ๋มเป็นแรงใจให้เลยนะคะว่าคุณทำได้นะ ปุ๋มเป็นตัวอย่างปุ๋มทำได้นะคะ คนในครอบครัวปุ๋มนะคะ ได้รับการทรีทเมนต์จากปุ๋มไปก็เห็นผลนะ เพื่อนหลายๆคนนะคะ รวมถึงคนรอบข้างนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาวะแวดล้อมของเขาได้นะ ถ้าหากว่าคุณนะคะอยากจะเป็นคนหนึ่งนะที่มีชีวิตที่มีความสุขได้ดั่งใจนะ คุณนั้นเนี่ยจะต้องเริ่มจากตัวของคุณนะคะ เริ่มจากความคิดระวังความคิดให้มากๆนะ และถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะ ผมยินดีตอบนะคะ และฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้คนต่อไปนะคะ แล้ววันนี้นะผมไปแล้ว ถ้าหากว่าใครนะคะสนใจคอร์สออนไลน์นะ ผมใกล้ที่จะเปิดแล้วนะคะ ผมขอเตรียมเนื้อหาอีกแป๊บนึงนะ แล้วพอเรามาเปิดแล้วเนี่ย ผมจะบอกล่วงหน้านะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะสำหรับคนที่ลงคอร์สนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ